สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับสัญญาที่ สามขีดสาม นะครับ โดยทิศทางของการถ่ายกล้องนะครับเราจะถ่ายจากฝั่งโคราชไปที่ ฝั่งกรุงเทพนะครับผมก็คือเดินทางจากฝั่งโคราชไปกรุงเทพนะครับทุกท่านโดยสัญญาตัวนี้นะครับจะเริ่มต้นจากอุโมงค์ลำตะคองนะครับไปจนถึงสถานีบันไดม้าเลยครับผม แต่ว่านี้นะครับทางแอดเองก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับช่วงคลองขนานกิจให้ทุกท่านดูในระดับน้ำของเขื่อนลำตะคองนะครับว่าตอนนี้ก็คือมันเหลือน้ำอยู่เท่าไหร่นะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้ำเหลืออยู่ในเขื่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน โอเคนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของสัญญานะครับก็จะเริ่มต้นออกจากตัว อุโมงค์ลำคลองตรงนี้ครับผมแล้วหลังจากนี้ก็จะมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับทุกท่านเส้นทางก็จะขนานตามไหล่เขามาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าอันนี้ผมขออนุญาตใช้คลิปเดิมก่อนนะครับทุกท่านนะครับถ้าใครชมอยู่ก็คงจะรู้ว่านี่มันเป็นคลิปเดิมนะครับ เพราะว่าเส้นทางตรงบริเวณบนเขานะครับผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็คือจะทำแนวเขตให้ทุกท่านดูว่าเส้นทางมันไปยังไงนะครับเนี่ยครับ พอเส้นทางมาตามไหล่เขาปุ๊บตรงนี้นะครับทุกท่านก็จะ ข้ามเส้นทางรถไฟตรงข้างหน้าตรงนี้เลยครับแล้วก็จะเดินทางลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งระยะทางในเขื่อนลำตะคองนะครับก็จะมีระยะทางทั้งหมด ห้าจุดเก้า กิโลเมตรด้วยกันนะครับเนี่ยครับ เส้นทางก็จะไปอย่างนี้เลยครับทุกท่าน ซึ่งความคืบหน้าของช่วงบริเวณลำตะคองตอนนี้ก็คือมีการวางเสาตอม่อเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเสานะครับทุกท่าน นั่งร้านใต้เสาก็ใส่เกือบจะเสร็จทุกตัวแล้วครับทุกท่านตอนนี้ขั้นตอนที่เหลืออยู่ก็คือเหลือแค่ขั้นตอนการวางสแปนอย่างเดียวนะครับทุกท่าน พอวางสแปนเสร็จนะครับก็จะวาง barrier แล้วก็ ทำรั้วสีขาวข้างบนก็น่าจะเสร็จเลยนะครับทุกท่านเพราะว่านั่งร้านใต้เสาจะสังเกตเห็นว่าทางผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ ติดตั้งไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เท่าที่สังเกตตอนนี้นะครับก็คือระดับน้ำที่เขื่อนลำตะคองนะครับตรงบริเวณ ที่มีการก่อสร้างเนี่ยรู้สึกว่าน้ำจะค่อนข้างแรงมากเลยครับปีนี้เห็นเขาประกาศในข่าวนะครับว่า ปีนี้นะครับน้ำของเขื่อนลำตะคองเนี่ยวิกฤตนะครับเหลือน้ำน้อยมากนะครับทุกท่าน นะฮะในขณะที่ผมมาถ่ายตรงนี้นะครับก็คือถ้าเทียบกับตรงบริเวณเสาตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงระยะทางที่น้ำอยู่เนี่ยห่างกันเป็นกิโลเลยครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ทางผู้รับเหมาเริ่มวางสเปนกันมาแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ launcher ก็จะอยู่ข้างหน้าเรา ตรงนั้นแล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าตอนนี้นะครับ launcher เองนะครับทำการต่อ span มาได้ทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เท่าที่ไล่เช็คดูนะครับ span ตอนนี้ก็ต่อมาได้แล้วนะครับทั้งหมดสามสิบห้า span แล้วครับท่านส่วนตัวที่สามสิบหกกำลังจะทำการต่อนะครับซึ่งตอนนี้ก็นำเอา segment มาวางเรียงต่อกันแล้วก็กำลังใส่สลิงกันอยู่นะครับ แล้วถ้าทำเสร็จก็คือเขาก็จะวางระหว่างเสาพอดีนะครับท่านก็จะได้เป็นหนึ่ง span พอดีนะครับ ก็ระยะทางนะครับถ้าคิดรวมกันตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆแล้วครับ ก็ค่อยๆคืบหน้าไปนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะต่อมาถึงตรงจุดนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า launcher เขาก็จะวางทั้งสองทางเลยครับเพื่อความรวดเร็วขึ้นนะครับ พอหลังจากนี้ก็จะยังไม่มีการต่อนะครับทุกท่านก็จะมีเสาตอม่อขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงนู่นเลยครับจุดที่จะขึ้นฝั่งบริเวณที่เลยสถานีรถไฟจันทึกมาอีกสักนิดหน่อยนึงนะครับตรงที่เป็นทางโค้งนะครับทุกท่านก็ ตอนนี้ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้แหละครับทุกท่านสำหรับช่วงบริเวณในเขื่อนลำตะคองนะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของจำนวนเสาตอม่อในนี้นะครับก็จะ ต่อได้แล้วนะครับประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือนับรวมเฉพาะตอม่อในเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่าน เนี่ยครับสเปนก็จะมาขึ้นฝั่งตรงบริเวณนี้ทุกท่านนะครับแล้วก็เส้นทางก็จะ ปรับทิศทางนะครับจากตอนแรกนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับมาอยู่ทางขวามือแล้วครับทุกท่านแล้วหลังจากนี้ก็จะอยู่ขวามือยาวนะครับไปจนถึงนู่นเลยฮะสถานีบันไดม้าเลยครับทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีซับม่วงนะครับซึ่งความคืบหน้านะครับตรงบริเวณที่ ขึ้นจากเขื่อนลำตะคองมานะครับไปจนถึงสถานีซับม่วงตอนนี้ก็คือ งานเสาตอหม้อเดียวนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เสาตอหม้อคู่ทางลงไปเขื่อนลำตะคองเมื่อกี้นะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ก็คือเริ่มต่อสเปนนะครับเดินทางไปฝั่งสถานีซับม่วงอยู่ครับเห็นไหมครับจุดเริ่มต้นก็เนี่ยครับที่ผ่านไปเมื่อกี้แล้วครับทุกท่าน ซึ่งความคืบหน้าของการต่อสเปนในช่วงนี้นะครับก็จะได้ระยะทางความยาวเท่ากับบริเวณในเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านตอนนี้ก็คือ ได้ทั้งหมดสามสิบหกสเปนนะครับก็คือถ้าคิดเป็นระยะทางก็ประมาณกิโลกับอีกหกสิบเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ช่วงที่จะเดินทางเข้าซับม่วงนะครับตอนนี้เสาตอหม้อก็หล่อขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้ทางผู้รับเหมาเองก็กำลัง ดำเนินการนะครับทำนั่งร้านใต้เสารอไว้รอสเปนต่อมาเรื่อยๆเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่านั่งร้านใต้เสาก็ ทำขึ้นได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็ถือว่าทำเพื่อที่จะรอให้ตัวสเปนมันต่อมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าขั้นตอนของการวางสเปนเนี่ยก็ต้อง ใช้ระยะเวลาทำค่อนข้างนานนะครับเพราะว่ามีหลายขั้นตอนนะครับกว่าที่จะนำสเปนขึ้นมาต่อกันแล้วก็ทำการร้อยสลิงอีกนะครับก็ ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับอย่างช้าสุดก็คือเท่าที่ผมฟังจากผู้รับเหมามาก็คือ เจ็ดวันโดยประมาณนะครับอันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะครับทุกท่านก็คือเจ็ดวันต่อหนึ่งสเปนเนี่ยครับบางอันก็อาจจะช้าไปถึงสิบวันเลยครับก็แล้วแต่สภาพหน้างานของผู้รับเหมาในแต่ละเจ้านะครับทุกท่านเท่าที่สังเกตมาแล้วก็เท่าที่ลงพื้นที่ดูนะครับ ออกเดินทางจากสถานีซับม่วงไปแล้วครับทุกท่านจะเห็นว่าก็เหมือนเดิมนะครับตรงช่วงที่ออกเดินทางจากสถานีซับม่วงเนี่ย ตอนนี้ก็คือทางผู้รับเหมาเองก็ทำนั่งร้านใต้เสานะครับรอสเปนต่อมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านเห็นไหมครับก็คือสเปนตอนนี้ยังตามไม่ทันตัวนั่งร้านใต้เสานะครับนั่งร้านใต้เสาเขาก็ทำไปก่อนแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับสภาพก็จะประมาณนี้อยู่นะครับแต่ว่าก็คือ ตรงจุดที่ออกจากสถานีซับม่วงไปเนี่ยเขาก็คือหล่อเสาขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับทุกท่านก็จะมีช่วงที่เว้นขาดก็คือ ช่วงที่จะเดินทางเข้าไปที่ตัวสถานีความเร็วสูงปากช่องนั่นแหละครับที่ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำงานเสาเข็มแล้วก็การหล่อ footing อยู่ครับทุกท่านซึ่งจะห่างจากจุดนี้อีกไม่ไกลแล้วนะครับก็จะ ห่างจากจุดนี้อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งโดยประมาณนะครับทุกท่านเนี่ยครับ เลยเสาตอม่อจุดนี้ไปนะครับอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด เสาหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่แนวเขตของสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับช่วงที่จะเข้าไปที่ตัวสถานีความเร็วสูงปากช่องตอนนี้ก็กำลังดำเนินการงานเสาเข็มแล้วก็งาน footing อยู่ครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้ทางผู้รับเหมากำลัง เร่งเข้าพื้นที่ทำงานอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็คือตอนนี้ทำงาน footing นะครับถ้าทะลุต้นจามจุรีตรงนี้ไปก็คือตอนนี้นะครับเริ่มเดินทางเข้าไปในแนวเขตของสถานีความเร็วสูงปากช่องแล้วนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมีภาพเล็กให้ท่านดูนะครับ อันนี้ก็จะทำขนานกันไปเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็จะทำภาพขนานไปให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คือเส้นทางที่ผมกำลังเดินทางอยู่ตรงนี้นะครับในมุมมองของรถไฟแล้วก็ในมุมมองของรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าไปในพื้นที่นะครับภาพอาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับทุกท่านเพราะว่า มันมือหนึ่งถือกล้องนะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ทำการถ่ายทำนะครับสภาพก็จะ อาจจะได้ไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า ได้ประมาณนี้เลยครับทุกท่านเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพพื้นที่ของสถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับตอนนี้ก็คือ อยู่ในขั้นตอนของการหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงนะครับสำหรับตัวอาคารสถานีนะครับเนี่ยครับ ส่วนตรงบริเวณเสาตอหม้อขนาดใหญ่นะครับฝั่งที่จะไปปากช่องตอนนี้ก็คือ อยู่ในขั้นตอนของการทำงาน footing อยู่นะครับทุกท่าน เนี่ยครับส่วนเสาตอหม้อเสาปกตินะครับที่เป็นเสาเดียวก็ ตอนนี้ก็ footing เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ขั้นตอนหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสะพานถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดนู่นแหละครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับเห็นไหมครับจะสังเกตว่า footing มันก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทุกท่านนะครับเหลือแค่หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวนะครับสำหรับ เส้นทางที่เดินทางเข้าในสถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับแล้วก็จะมาขนานกับรถไฟทางไกลอีกทีก็คือตรงเลยข้ามถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดตรงนี้ไปแหละครับเนี่ยครับ ก็ตรงหลังจากนี้ก็จะเริ่มขนานกันอีกรอบนึงนะครับก็คือหลังจากนี้ก็คือเข้ามาในเขตของท่ามะนาวแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ พอถึงช่วงท่ามะนาวนะครับตอนนี้ก็คือเสาตอหม้อก็มีการวางสแปนเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เท่าที่ไล่เช็คตอนนี้นะครับความคืบหน้าของช่วงที่เลยถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดมานะครับมีการวางสแปนได้แล้วทั้งหมด สามสิบแปด สแปนแล้วครับสำหรับช่วงนี้ซึ่งถ้าคิดระยะทางเป็นเมตรก็คือได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรโดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้นะครับหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนั่นแหละครับทุกท่านเนี่ยครับสแปนก็จะต่อมาสิ้นสุดแค่ถึงตรงนี้อยู่นะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะ มีแค่เสาตอหม้อที่ยังไม่ได้วางสแปนนะครับทุกท่านแต่ว่าก็คือมีการทำนั่งร้านใต้เสาไว้รอนะครับ ก็จะทำไปจนถึงจุดสิ้นสุด ก่อนที่จะถึง แนวเขตของเทศบาลตำบลปากช่องนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือมันอยู่ในเขตของท่ามะนาวอยู่ครับทุกท่านแล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่ในเขตของ ปากช่องแล้วครับหลังจากนี้นะครับ ช่วงในเขตคลองของเทศบาลตำบลปากช่องนะครับยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มนะครับทุกท่านเห็นไหมครับก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมี พื้นที่ที่ว่างเว้นไว้ประมาณระยะทางหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆโดยประมาณนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปจนถึงสะพานเกือกม้านู่นแหละครับ ถึงจะมีความคืบหน้าต่อนะครับก็คือจะมีเสาตอหม้อต่อก็คือเลย เกือกม้าตรงข้างหน้าไปนะครับทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็จะเว้นว่างไว้ประมาณกิโลเมตรกว่าๆเลยครับทุกท่าน ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับทำไมถึงยังไม่ได้ทำนะครับเห็นไหมเว้นว่างไว้เนาะไม่แน่ก็อาจจะมีการย้ายทิศทางของคลองน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวยังไงผมไปสอบถามผู้รับเหมาเพิ่มเติมให้นะครับทุกท่าน พอเลยสะพานเกือกม้ามานะครับทุกท่านก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเสาตอม่อก็จะ ขึ้นมารออย่างนี้เลยครับทุกท่านก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้นะครับยาวจนถึงจุด จอดรถบริเวณสถานีรถไฟทางคู่ปากช่องเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้ายาวๆแบบนี้เลยครับเสาตอม่อก็ ขึ้นเต็มรออย่างนี้เลยครับจากที่แต่ก่อนก็คือยังรอเสา บริเวณภายในสถานียังไม่เสร็จนะครับแต่อันนี้ก็ช่วงบริเวณภายในสถานีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงที่ออกเดินทางจากสถานีปากช่องไปนะครับทุกท่านตอนนี้ก็เหลือแค่เสาต่อหม้ออีกประมาณสิบเอ็ดเสาเท่านั้นนะครับทุกท่านที่ยังหล่อไม่เสร็จนะครับเนี่ยครับสภาพก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยครับเนี่ยครับจุดที่หล่อไม่เสร็จก็สิบเอ็ดเสาเท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับเข้าใจว่า ก็น่าจะดำเนินการเสร็จภายในปีใหม่นี่แหละครับหรือว่าถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเสร็จประมาณเดือนมกรานะครับถ้าเท่าที่ผมคาดการณ์ดูนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับงานหล่อเสาในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับทุกท่าน หรือไม่ก็ถ้าไปช้าสุดกว่านั้นก็ประมาณสักเดือนกุมภาเนาะนะครับคิดว่าอย่างช้าเนาะแต่ผมว่างานหล่อเสานะครับ ก็น่าจะไวกว่างานวางสแปนอยู่ดีครับผม ตำแหน่งของเสาต่อหม้อเสาที่สิบเอ็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านตอนนี้ launcher ก็วิ่งเข้ามาจอแล้วครับทุกท่านน่าจะเหลืออีกสอง span ก็น่าจะต่อสิ้นสุดนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับจุดที่เรากำลังวิ่งผ่านอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าจุด แอล จี หก นะครับทุกท่านโดยจะมีจุดเริ่มต้นมาจากนู่นเลยครับตรงบริเวณร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อทาโร่นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรง launcher ที่อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับทุกท่านซึ่งตอนนี้นะครับเท่าที่ไล่เช็คดูนะครับสำหรับจุดนี้นะครับความคืบหน้าบริเวณตรงนี้ก็จะ ต่อ span ได้แล้วทั้งหมดนะครับสี่สิบสาม span แล้วครับสำหรับจุดนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าจุด แอล จี หก เนี่ยจะมีระยะทางในการต่อได้ยาวสุดแล้วครับก็คือมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับกับอีกเก้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านนะก็ถือว่าเป็นจุดที่มีความคืบหน้ามากสุดแล้วล่ะครับจุด แอล จี หก เนี่ยนะครับได้ระยะทางเยอะกว่าคนอื่นนะครับ ในจุดที่เราเห็นเขาต่อสเปนมาทั้งหมดนะครับของตัวสัญญาที่ สามขีดสาม นะครับทุกท่าน ร้านอาหารทาโร่ที่ผมพูดถึงก็จะอยู่ในตึกส้มๆตรงที่เรากำลังผ่านเมื่อกี้เนี่ยครับ โอเคนะครับหลังจากนี้นะครับพอไปถึงตรงบริเวณสะพานเกือกม้าข้างหน้าที่เรากำลังจะมองเห็นตรงนั้นนะครับทุกท่าน เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเริ่มทำการปรับโค้งแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพทั้งสองมุมมองมาให้ทุกท่านดูนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพทางมุมมองรถไฟนะครับหรือว่าเป็นภาพจากมุมมองของรถมอเตอร์ไซค์ที่ ขับเข้าไปในพื้นที่นะครับเนี่ยครับภาพก็จะเป็นดังที่ทุกท่านเห็นเลยครับทุกท่านเดี๋ยวมาดู สองมุมมองกันเลยครับว่าตอนนี้นะครับความคืบหน้าของเส้นทาง ช่วงที่ปรับปรุงนะครับตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีบางส่วนก็เริ่มทำเสาตอม่อนะครับแล้วก็ บางส่วนก็ทำ footing เสร็จไว้รอนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ซึ่งเท่าที่สังเกตดูนะครับ footing ก็ น่าจะมีระยะทางยาวแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรโดยประมาณนะครับก็จะมาถึงโรงเรือนแค่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เส้นทางก็จะทำมาถึงตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือก็คือ ยังไม่ได้ทำงานเสาเข็มนะครับตรงจุดพวกนี้นะครับทุกท่านก็จะมีแค่การมา เข้าพื้นที่ไว้แล้วก็มีการมาเทหินคลุกนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เส้นทางนะครับเหมาะกับการที่ให้รถ ก่อสร้างนะครับเดินทางเข้ามานะครับเนี่ยครับแต่ว่าเขาก็จะมีเคลียร์พื้นที่ไว้อยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ก็จะมาถึงประมาณช่วงนี้นะครับแล้วหลังจากนี้นะครับพอเลยรถพวกขุดเจาะตรงนี้ไปนะครับเส้นทางก็จะกลับมาขนานกัน กับแนวรถไฟทางไกลอีกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมครับ พื้นที่ตรงบริเวณนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าที่ยังเขียวอยู่นะครับก็จะมีความคืบหน้าอีกทีนะครับช่วงที่จะ เดินทางเข้าที่ตัวสถานีบันไดม้าเลยครับตรงจุดนั้นก็จะมีการหล่อเสาตอหม้อไว้รอแล้วครับทุกท่าน แต่ว่าก็คือยังหล่อไม่เป็นแนว แบบว่าเรียงกันเลยครับก็ยังมีทั้งขาดช่วงอยู่นะครับสำหรับช่วงบันไดม้านะครับโดยเฉพาะช่วงสถานีก็จะมีการเว้นว่างไว้นะครับแต่ว่าก็มีการเคลียร์พื้นที่ไว้อยู่นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพอเลยโค้งตรงนี้ไปนะครับเนี่ยครับก็จะมองเห็นเสาแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับที่เขาเริ่มหล่อเสาขึ้นมาไว้รอตรงนี้นะครับ ช่วงที่เขาเว้นว่างไว้ตรงนี้นะครับตรงข้างใต้มันจะเป็นอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟนะครับก็เลยเว้นว่างไว้นะครับเพื่อในอนาคตจะสร้างเป็นเสาตอหม้อ ที่ใหญ่กว่าเสาตอหม้อปกตินะครับเพื่อที่จะทำการขยาย ระยะของสเปนออกไปนะครับก็คือจะอาจจะทำเป็นแบบโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนั่นแหละครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับพอจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีบันไดม้าเนี่ยครับก็คือมีแค่การเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับส่วนเสาตอหม้อก็ ยังไม่ได้มีการก่อสร้างนะครับสำหรับช่วงภายในตัวสถานีบันไดม้านะครับ ก็จะมีการก่อสร้างอีกทีนะครับตรงบริเวณที่เดินทางออกจากสถานีบันไดม้าไปแล้วนะครับเห็นไหมครับที่อยู่ข้างหน้าที่เรามองเห็นเสาตอหม้ออยู่ตรงนั้นแหละครับนั่นแหละครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเริ่มมีการหล่อเสาขึ้นหลายตัวนะครับส่วนเสาที่ยังไม่เสร็จตอนนี้ก็คืองาน footing ก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ มาหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงได้ก็จะเรียงเป็นแนวแล้วครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงนู่นเลยครับ ตรงโค้งรูปตัว เอส นะครับที่จะเป็นจุดสิ้นสุดสัญญาของ ตัวสถานี บันไดม้านะครับแล้วก็สัญญาที่ สามขีดสาม ด้วยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตรงโค้งตัว เอส นะครับทางผู้รับเหมาเองก็กำลัง ดำเนินการทำรางรถไฟทดแทนใหม่นะครับเพราะว่า ตรงเส้นทางรถไฟเดิมนะครับมันจะอยู่ในแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงพอดีนะครับอาจจะต้องได้ยกเลิก ตรงเส้นทางรถไฟเดิมนะครับแล้วก็ไปใช้เส้นทางทดแทนข้างล่างซึ่ง เขาจะสร้างไว้อยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้ครับผมซึ่งเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าเขาจะ เว้นเสาว่างไว้นะครับไม่ได้มีการสร้างต่อเนื่องนะครับท่านเห็นไหมครับตรงจุดนี้แหละครับที่มีการสร้างรางทดแทนนะครับเห็นไหมครับรางทดแทนก็จะอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับ พอหลังจากนี้นะครับพอเลยเสาสุดท้ายตรงนี้ไปนะครับก็จะถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของตัวสัญญาที่ สามขีดสาม แล้วครับซึ่งจะเป็นเสาตอหม้อที่เป็น รูปทรงที่เขาจะเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำการก่อสร้างรอไว้แล้วนะครับสำหรับตัวจุดสิ้นสุดสัญญาที่จะ เปลี่ยนไปเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง นะครับเนี่ยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ